Here's Curry for the record. It's good! There it is! Stephen Curry, the all-time three-point king of the NBA.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเดก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้นะครับประจำเดือนธันวาคมครับเรามาแจกของรางวัลเช่นเดียวกันครับ
นี่
สำหรับ Hoop Station นะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ของพวกเราใครก็ตามครับเพื่อนๆทุกคนเลยที่ใส่โค้ช HS Mania เนี่ยนะครับสำหรับสินค้าราคาปกติก็ตามหรือว่าจะเป็นสินค้าที่ลดราคาพิเศษแล้วก็ตามเนี่ยรายชื่อของทุกคนเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในระบบของเขาครับแล้วก็มาลุ้นจับรางวัลแบบนี้ทุกเดือนครับ
ใช่ ถือว่าใจดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรเนี่ยมีโอกาสได้รับของรางวัลเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกเลยค่ะ
ใช่ครับ สำหรับของรางวัลประจำเดือนธันวาคมนะครับมี2อย่างครับอย่างแรกคือเสื้อ Air Jordan สีดำนะครับกับเสื้อ KD สีขาวสวยงามมากๆครับอยากได้มากด้วย
จริงค่ะจริงค่ะ
วันนี้ให้แอดมินตูนนะครับเป็นคนจับรางวัล2รางวัลนะครับขอเริ่มกันที่เป็นเสื้อของ Air Jordan ก่อนนะครับสีดำ
ได้เลยค่ะ ปิดตาด้วย โอเค สลัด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 อันเดียว โอเค เป็นคุณธานินอำนวยผลค่ะ เดี๋ยวใช้ทางทีมงานเนี่ยอินเสิร์ตชื่อไว้นะคะ โอเค ให้ตูจับ2รางวัลเลยเหรอ
2 รางวัลเลยเสื้อ KD สีขาวครับ
อีกรางวัลหนึ่ง <laughs> โอเค คุณมาเรียมหนูนิ่มค่ะ โอเคยินดีด้วยนะคะทั้งสองท่านค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สั่งซื้อเข้ามานะครับโอ้เยอะมากๆเลยครับเนี่ยโอ้โหเต็มเลย
ใช่ค่ะ
เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้นะครับมีทั้งหมด12คู่ครับเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้ถือว่ามีความสำคัญของบ้านเขานะครับเป็นวันมาร์ตินลูเทอร์คิงครับเป็นวันจันทร์ที่3ของเดือนมกราคมมาร์ตินลูเทอร์คิงคือนักต่อสู้นะครับเพื่อสิทธิความเป็นพลเมืองครับความเท่าเทียมกันของคนในสังคมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกเลยนะครับวันที่15มกราคมถือว่าเป็นวันเกิดของมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับทางอเมริกาก็เลยยกให้วันจันทร์ที่3ของเดือนมกราคมทุกปีนะครับเป็นวันมาร์ตินลูเทอร์คิงเพื่อเป็นเกียรติให้กับตัวเขาเนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยมีการแข่งขันเพียบเลยก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับช่วยกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็ทีมงานด้วยครับ เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับ การถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน TNT และก็บ้านเรา True Vision กับ NBA App ครับ Brooklyn Nets เดินทางไปเยือน Cleveland Cavaliers ครับ
การเจอกันในวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งที่ 3 จาก 4 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ 2 ครั้งแรกเป็น Brooklyn Nets ที่คว้าชัยชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้ง แต่วันนี้ค่ะ Brooklyn Nets เนี่ยไม่มีเควินดูแรนต์นะคะ แล้วก็ยังไม่มีอีกร่วมเดือนเลยค่ะ เนื่องจากมีอาการเจ็บเข่า ทางทีมเลยขยับเอา rookie เคสเลอร์เอ็ดเวิร์ดขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกแทน เปิดเกมมาทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดี แต่ก็เป็นแคฟค่ะ ที่ได้ดาเลียสการแลนด์นะคะโอ้โหวันนี้มีจ่ายงามๆให้เพื่อนเนี่ยหลายครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าเลยค่ะ รวมไปถึงการยิงทำแต้มเองเนี่ยก็ได้ในขณะที่ Brooklyn Nets ค่ะพวกเขาได้ kyrie irving นะคะ การยิงการข้ามทุกระยะเนี่ยดูเข้าที่มากการเปิดจังหวะทำแต้มให้กับตัวเอง หรือการมีส่วนร่วมในเกมวันนี้ดีเหลือเกิน ร่วมกับ james harden ช่วยกันทำแต้มเกาะแต้มกันไปค่ะ แต่แล้วเนี่ยจบครึ่งแรกเป็น Cleveland Cavaliers ที่นำอยู่ 6 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะเกมของ Brooklyn Nets เนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ การเล่นเกมบุกของเขาภายใต้การนำของ james harden แล้วก็ kyrie irving ดูเข้าที่มากยิ่งขึ้น แต่แล้วแฟนๆเนี่ยก็เสียวเลยนะคะ จังหวะที่ james harden เนี่ยโดนเข่าเข้าไปที่ขาซ้ายกระเพกเลยค่ะ ดูแล้วคงเจ็บนะคะ แต่ก็ยังดีค่ะที่สามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้ ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็น kyrie irving โชว์ค่ะ พาทีม Brooklyn Nets กลับขึ้นมานำได้เฉยเลย แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ 4 ทั้ง 2 ทีมยังคงเสมอกันนะคะ เข้าสู่ช่วง 3 นาทีสุดท้ายเนี่ยเป็น Brooklyn Nets ที่พลาดการเล่นเกมรับค่ะ แล้วก็เสียแต้มแบบง่ายๆ จบกันที่การ turnover ของ james harden ทำให้พวกเขาหมดโอกาสไล่ทัน และผลงานของผู้เล่นในทีม Brooklyn Nets ได้ kyrie irving 27 แต้ม 7 rebound 9 assist เป็นแต้มที่มากที่สุดของเขาในฤดูกาลตอนนี้เลยนะคะ james harden 22 แต้ม 7 rebound 10 assist เป็น double double แต่ก็ไม่มากพอ Cleveland Cavaliers ได้ Darius Garland 22 แต้ม 6 rebound 12 assist สมกับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์คนล่าสุดเลยค่ะไอแซคโอโคโล 15 แต้ม 1 rebound ช่วยทีมทำแต้มดีเลยนะคะเนี่ย จบเกม Cleveland Cavaliers เอาชนะ Brooklyn Nets ไปได้อย่างประทับใจ 114-107 ตามซีรีส์ฤดูกาลปกติอยู่ 2-1
สำหรับ Brooklyn Nets ในเกมวันนี้นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่พวกเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น 5 ตัวแรก และก็คงจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ไม่มีเควินดูแรนต์อีกร่วมเดือน ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาใช้แพตตี้มิลส์ครับร่วมกับเคสเลอร์เอ็ดเวิร์ดขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรก ภายใต้การนำทีมของ kyrie irving และก็ james harden แต่ทั้ง 2 คนนี้เนี่ยในเกมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นนะครับในฤดูกาลนี้ที่ทั้งคู่ได้เล่นร่วมกัน แต่วันนี้ก็ถือว่าทั้ง 2 คนเนี่ยนำทัพได้เป็นอย่างดีนะครับต่อสู้ได้ดีในการเล่นแบบ small line up kyrie irving ในเกมวันนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนจะต้องเห็นความคล่องแคล่วของเขามากขึ้นชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะทำแต้มของตัวเองการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนการสร้าง play กับเพื่อนรวมไปถึงการ rebound การเล่นเกมสวนกลับทุกอย่างวันนี้ของ kyrie irving เนี่ยดูกระฉับกระเฉงดูทะมัดทะแมงมากขึ้นเยอะเลยเข้าที่มากขึ้นจริงๆ ในขณะที่ james harden ในเกมวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีเกมบุกที่ร้อนแรงอะไรมากมาย แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มหรือว่าสร้าง play ให้กับเพื่อน แล้วก็โชคดีนะครับที่จังหวะที่เขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหน้าขาซ้ายเนี่ยนะครับไม่รุนแรงอะไรมากมายยังสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้ แต่ปัญหาของ Brooklyn Nets ในเกมวันนี้เนี่ยชัดเจนเหลือเกินครับแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นคือการเล่นเกมใต้แป้นวันนี้เนี่ยถือว่าพวกเขาต่อสู้เต็มที่แล้วนะครับโดยเฉพาะการ rebound โดยการเล่นที่เป็นแบบ small line up แบบนี้การ rebound ยังไม่ได้เป็นรองอะไรมากมาย แต่การทำแต้มร รอบๆปากห่วงครับโดยเฉพาะพื้นที่ใน4ครับ3วินาที point in the paint เนี่ยแหละโอ้โหห่างกันเป็นทุ่งเลยนะครับ20 แต้มครับ54-34 ในจุดนี้เนี่ยถือว่า Brooklyn Nets เนี่ยต้องแบกเยอะเลยนะครับเพราะว่าผู้เล่นของ Cleveland Cavaliers เนี่ยตัวใหญ่กว่ายาวกว่าสูงใหญ่กว่าเยอะเลยลามาคัสออดริชในเกมวันนี้ยังคงเป็นตัวสำรองนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยกลับมาจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้าซ้ายเบรกไป 5 เกมเลยทางสตีฟเนชก็เลยให้เขาเล่นในฐานะตัวสำรองไปก่อนถ้าเกิดวันใดที่ร่างกายของรามาคัสออดริชเข้าที่เนี่ยเขาก็สามารถกลับมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับและก็น่าจะช่วยทีมได้มากกว่านี้แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องถือว่า Brooklyn Nets เนี่ยเขาพยายามต่อสู้เต็มที่แล้วนะครับในช่วงท้ายเนี่ยมาพลาดเองมีการเสียแต้มง่ายๆครับแล้วก็ทำแต้มเองไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายเกมสุดๆเลย15 วินาทีสุดท้ายเนี่ย james harden ดันมา turnover สำคัญครับก็เลยโดนไอแซคโอโคโรเนี่ยลุยเข้าไปยัดห่วงแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเอาชนะได้อีกเลยหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของ james harden เนี่ยเขาก็พูดถึงอาการบาดเจ็บที่บริเวณหน้าขาซ้ายของเขานะครับว่าไม่เป็นอะไรมากครับเขาโดนเข่ากระแทกเข้าไปครับมันก็เลยเหมือนไฟช็อตจืดขึ้นมาครับเขาก็เลยต้องโอ้เขยกไปก่อนเลยเพราะว่ามันเจ็บแปลบเลยแต่เขาก็บอกว่าเขาไหวครับเขาพร้อมลงสนามทำการแข่งขันแน่นอนเราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าทางทีมเนี่ยเขาจะเอายังไงจะให้ james harden พักหรือเปล่าในเกมหน้าหรือว่า james harden จะไหวจริงๆในส่วนของ kyrie irving นะครับต่อไปนี้เนี่ยแฟนๆแล้วก็สื่อเนี่ยไม่ต้องถามแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยเขาก็ตอบชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนว่าตัวของเขาเนี่ยก็ยังคงยึดเหมือนเดิมครับเขาก็เลือกที่จะไม่ฉีดต่อไปแบบนี้ครับดังนั้นก็จะเป็นอย่างที่เรา2คนรายงานก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับว่าเราก็จะไม่ได้เห็น kyrie irving ลงสนามทำการแข่งขันเกมในบ้านนะครับเพราะว่าทาง NBA เนี่ยเขาเคยมีข้อกำหนดเอาไว้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนว่านักกีฬาบาส NBA เนี่ยจะต้องทำตามกฎข้อบังคับของเมืองนะครับและข้อบังคับของเมืองนิวยอร์กคือนักกีฬาหรือว่าใครก็ตามครับที่จะเข้าสู่พื้นที่ indoor ต่างๆเนี่ยต้องฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้นไม่สามารถทำการแข่งขันได้ไม่สามารถเข้าไปได้ตัวของ kyrie irving ทางทีมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าปรับแล้วก็กลับมาเล่นง่ายๆอะไรแบบนั้นนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยกฎมันก็ไม่เป็นกฎครับเพื่อนๆใช่ไหมครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมครบรอบ 1 ปีนะครับที่ james harden เนี่ยเขาลงทำการแข่งขันในยูนิฟอร์มของ Brooklyn Nets และตั้งแต่ที่ james harden เนี่ยเทรดเข้ามาอยู่ Brooklyn Nets เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วทีมเนี่ยเล่นนะครับทั้งฤดูกาลปกติแล้วก็เพลย์ออฟจนถึงวันนี้เนี่ย113 เกมแต่ว่าทั้ง 3 คนครับ Big Three ทั้ง 3 คนว่าจะเป็นเควินดูแรนต์ james harden kyrie irving เนี่ยได้เล่นร่วมกันแค่ 16 เกมเท่านั้นนะครับ16 เกมจาก 113 เกมเนี่ยคิดเป็นแค่ 4% เท่านั้นเองนี่ถือว่าเป็นความเซ็งและก็เป็นความน่าเสียดายสำหรับแฟนๆบาสอย่างพวกเราโดยเฉพาะส่วนตัวแอดมินครับอยากจะเห็น Big Three ทั้ง 3 คนนี้เนี่ยได้เล่นร่วมกันยาวๆเลยนะครับพวกเราแฟนบาสเนี่ยจะได้เห็นความสุดยอดเหลือเกินเพราะว่าทั้ง 3 คนตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบโอ้โห peak เหลือเกินทั้งความนิ่งการยิงการเข้าใจเกมต่างๆทั้ง 3 คนนี้คือสุดยอดแต่พวกเราเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นการเล่นทั้ง 3 คนยาวๆเลยนะครับเหมือนโดนคำสาปยังไงไม่รู้เลยที่เหลือหลังจากนี้นะครับแฟนๆบาสอย่างพวกเราก็ได้แต่ภาวนานะครับว่าทั้ง 3 คนจะได้มีโอกาสเล่นร่วมกันต่อเนื่องบ้างนะครับจะได้เห็นกันสักทีสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือนวอชิงตันวิซเซอร์สครับเป็นเช้าวันพฤหัส 7 โมงเรามาติดตามชมกันว่านิโคลัสแคล็กสตันเนี่ยจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้หรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับติดตามกันต่อครับ ในส่วนของ Cleveland Cavaliers ในเกมวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่พวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าความสำเร็จของพวกเขาในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบฟลุกๆ การเล่นของ Cleveland Cavaliers ในฤดูกาลนี้นะครับเหมือนเป็นตัวแทนของแฟนบาสทั้งโลกเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนบาสยุคปัจจุบัน ที่การเล่นเต็มไปด้วยการเล่นเป็นทีมครับระบบความเล่นลงตัว ความเข้าใจการรู้หน้าที่บทบาทและการเล่นของตัวเองในทีมทุกคนเลยครับนักกีฬาทุกคนเนี่ยถือว่ามีส่วนร่วมกับทีมมาโดยตลอด ไม่มีความเห็นแก่ตัวนะครับใครจะโดดเด่นก็ว่ากันไปครับนี่คือสาเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้ Cleveland Cavaliers ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีความลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ทีมของพวกเขาเนี่ยขาดตัวหลักถึง 2 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างคอลินเซ็กสตันหรือว่าจะเป็นริกกี้รูบิโอถ้าณเวลานี้ทั้ง 2 คนนี้ยังอยู่เนี่ยโอ้โหเขาคงจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่ไม่เป็นไรครับในเกมวันนี้ยังมีดาเลียสการแลนด์อยู่ในสนาม ที่วันนี้เจ้าตัวเล่นไปนะครับแล้วก็รู้ข่าวพร้อมๆ กับคนในสนามนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้โอ้โหวันนี้ก็โชว์อีกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มด้วยตัวเขาเองนะครับทั้ง 2 คะแนน 3 คะแนนเนี่ยได้หมดเลย รวมไปถึงการสร้าง play กับเพื่อนสร้างจังหวะในการทำแต้มให้คนอื่นๆในทีม มันก็เลยทำให้เกมของ Cleveland Cavaliers มีความไหลลื่น และก็มีความสม่ำเสมอมากๆ จบเกมวันนี้ทำไป 22 แต้มกับ 12 แอสซิสต์เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ 2 นะครับในประวัติศาสตร์ของ Cleveland Cavaliers เอง ที่ในช่วง 2 เกมการแข่งขันครับเขาสามารถทำแอสซิสต์รวมกันได้ถึง 30 ครั้ง คนแรกคือ lebron james ครับคนที่ 2 ก็คือดาเลียสการแลนด์ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับแม้แต่ kyrie irving ที่วันนี้ลงทำการแข่งขันทีมตรงข้ามเขาคืออดีตผู้เล่นนะครับชั้นยอดของ Cleveland Cavaliers ยังไม่สามารถทำได้แบบดาเลียสการแลนด์ในช่วง 2 เกมการแข่งขันแบบนี้เลยดาเลียสการแลนด์ในฤดูกาลนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนเนี่ยลุ้นให้เขาติด All Star มากๆนะครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ย Cleveland Cavaliers จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน All Star ถ้าเกิดทำได้เนี่ยโอ้โหแฟนๆทีมเนี่ยเหมือนมีนักกีฬาของตัวเองทำการแข่งขันใน All Star แบบนี้ยิ่งเชียร์สนุกกันเลยครับน้องๆหรือว่าแฟนบาสที่ชื่นชอบสไตล์การเล่นของดาเลียสการแลนด์นะครับอย่าลืมไปโหวตนะครับโอ้โหตอนนี้ยังทันใครที่ชอบโหวตกันไปเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำการโหวต All Star นะครับยังมีเวลานะครับอย่าลืมไปโหวตรักใครชอบใครชอบสไตล์แบบไหนเนี่ยโหวตกันไปเลยครับสนุกร่วมกัน อีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมในเกมวันนี้ครับนั่นคือไอแซคโอโคโรเขาคืออดีต draft อันดับ 5 นะครับปี 2020 วันนี้เนี่ยก็ก้าวขึ้นมาครับช่วยทำแต้มได้เป็นอย่างดี เพื่อนๆลองดูครับไม่ใช่แค่ตัวของไดเรสการแรนหรือว่าจะเป็นไอแซคโอโคโรนะครับคนอื่นๆในทีมเนี่ยไหลลื่นกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเอเวนโมบรีนะครับหรือว่าจะเป็นแจเรตอาเลนรวมไปถึงลาวรี่มัคคเนนลาวรี่มัคคเนนเนี่ยหลังจากที่เทรดมาจากชิคาโกบูลส์ครับดูเขามีความสุขในการเล่นมากขึ้นเยอะเลย ได้รับบทบาทได้รับโอกาสในการลงสนามทำการแข่งขันนะครับสมกับที่ตัวเองเนี่ยต้องการ และเขาก็ทำได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการช่วย rebound ต่างๆ มันก็เลยยิ่งทำให้ Cleveland Cavaliers มีความลงตัวมากขึ้นเควินเลิฟในฤดูกาลนี้เป็นอีกหนึ่งคนนะครับเป็นปัจจัยสำคัญเลยเขา drop ตัวเองไปเป็นฐานะตัวสำรอง แต่เขาก็มีความสุขเพื่อนๆลองดูครับเล่นไปยิ้มไปยิงไปลงไป เรียกว่าดูดีกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาแบบสิ้นเชิงเลย วันนี้จัดไป 14 แต้ม 5 rebound 5 แอสซิสต์แบบชิลๆเลยนะครับ และสุดท้ายก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างประทับใจแฟนๆในสนามเหลือเกินชัยชนะในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับ ประกอบกับ Milwaukee Bucks ก็แพ้ไปในเกมวันนี้ ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับ4ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ประทับใจมากเลยเชื่อเหลือเกินครับว่า แฟนๆบาสที่เพิ่งเริ่มติดตามชม NBA เนี่ยนะครับอาจจะหันมาเชียร์คลิฟแลนด์คาวาเลียร์กันมากขึ้นเยอะเลย ดูแล้วเป็นทีมที่ดูและเชียร์สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับเกมหน้าก็เหนื่อยกันต่อครับพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือนทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกอย่างชิคาโกบูลส์เป็นเช้าวันพฤหัส 8 โมงนะครับสนุกแน่นอนครับเพื่อนๆห้ามพลาดเราไปต่อกันที่คู่ต่อไปเลยนะครับ การถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน NBA TV คู่ใหญ่ของวันนี้เลยครับนั่นคือ LA Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Utah Jazz
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งแรกจาก 3 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติสำหรับยูทาห์ jazz นะคะเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดค่ะ แต่ทางทีมเนี่ยก็ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงครบเลยนะคะ ในขณะที่ LA Lakers ค่ะเจอเซนเตอร์ของ jazz อย่างรูดี้โกแบร์เนี่ยก็ส่งดไวท์ฮาวเวิร์ดลงเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกนะคะมาชนกับรูดี้โกแบร์เปิดเกมมาทั้ง 2 ทีมโหต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สู้กันได้อย่างรัดกุม LA Lakers ในวันนี้มีการยิงวงนอกที่ดี แต่ jazz เนี่ยก็ไม่กังวลใดๆนะคะ ค่อยๆข้ามทำแต้มค่ะ วงในวงนอกเก็บแต้มสลับกันไป Lakers ในวันนี้มีการยิง 3 คะแนนดีแบบผิดหูผิดตาเลยนะคะ รวมไปถึงการเล่นเกมรับด้วยค่ะ บีบให้ยูทาห์ jazz เนี่ยพลาดเยอะ turnover เยอะ โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ 2 เนี่ย jazz ยิงไม่ดีเลยค่ะ แต้มไม่เดินเท่าที่ควร ก่อนที่จะเจอ play สนามแตกของ russell westbrook ยัดหัวใส่รูดี้โกแบร์ยัดแบบโอ้โหหนักหน่วงเหลือเกินเหมือนไปโกรธใครมาเลยทีเดียวนะคะ
จริงครับ
จบครึ่งแรกเนี่ย LA Lakers ออกนำไปก่อน 6 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังยูทาห์ jazz เริ่มไล่พวกเขาได้ไมค์คอลลี่ก้าวเข้ามาทำแต้มร่วมกับโดโนแวนมิเชลในขณะที่ LA Lakers ค่ะเกมรับเนี่ยก็แผ่วลงการทำแต้มเริ่มแผ่วลงเต็มไปด้วยความผิดพลาด โดนยูทาห์ jazz run ในช่วงท้าย quarter ที่ 3 เนี่ย 12-3 นะคะ อาการ LA Lakers เนี่ยน่าเป็นห่วงเลยทีเดียว พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะ Lakers พยายามโจมตีวงในมากขึ้น และพวกเขาก็ทำได้ดีขึ้น ค่อยๆ ไล่กลับมาได้สแตนลีย์จอห์นสันค่ะลงมาช่วย rebound ช่วย lebron james ทำแต้มนะคะ run ไป 13-0 ยังไม่พอค่ะ ช่วย rebound สำคัญค่ะ แล้วก็ส่งต่อให้เอเวอรี่แบรดลีย์ยิง 3 คะแนนลงไปทำให้ LA Lakers จะกลับขึ้นมานำหลังจากนั้น Lakers ค่ะก็ประคองตัวแบบสุดใจ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ play นี้เลยค่ะ russell westbrook ลุยไปทำแต้มรวมทั้งได้ฟาวล์ด้วยค่ะ โอ้โหโล่งใจไปทีนะคะในที่สุดก็คว้าชัยชนะได้สักทีค่ะ
สุดยอด
และผลงานของผู้เล่นในทีมยูทาห์ jazz ได้ไมค์คอลลีย์ 20 แต้ม 3 assist รูดี้โกแบร์ 19 แต้ม 16 rebound double double แต่ก็ไม่ไหวอ่ะ LA Lakers ได้ lebron james 25 แต้ม 7 rebound 7 assist อย่างที่ lebron james บอกไว้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ ว่าเขาสัญญาค่ะว่าพวกเขาจะทำให้ดีกว่านี้สแตนลีย์จอห์นสัน 15 แต้ม 5 rebound 3 assist โดดเด่นมากกว่าวันนี้ลงมาเป็นพระเอกในช่วงท้ายเกม จบเกม LA Lakers ชนะยูทาห์ jazz สำเร็จ 101-95 สะใจแฟนๆ มากค่ะ
สำหรับยูทาห์ jazz ในเกมวันนี้นะครับอย่างที่แอดมินตุนพูดเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติดของพวกเขา หลังจากที่เพิ่งเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตมาได้ที่พวกเราทำหลังเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับและก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับการแข่งขันแบบ 2 วันติดเนี่ยส่งผลกับการเล่นในภาพรวมทั้งหมดจริงๆ โดยเฉพาะการยิงการทำแต้ม วันนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างโดโนแวนมิเชลนะครับจอร์แดนคลาร์กสันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งโบยานบอกดานโนวิชครับวันนี้ทั้ง 3 คนนี้เนี่ยมีการยิง field goal ที่ไม่ค่อยดีนะครับแต้มเนี่ยไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่แม้ว่าพวกเขาจะได้รอยส์โอนิลกับไมค์คอลลี่เนี่ยก้าวขึ้นมาช่วยในการทำแต้มก็ตาม แต่ 3 คนที่ว่าเนี่ยคือตัวสำคัญในการเล่นเกมบุกของยูทาห์ jazz นะครับพอ 3 คนที่ว่าทำผลงานไม่ค่อยดีครับมันก็เลยทำให้แต้มแล้วก็การเดินเกมของยูทาห์ jazz เนี่ยส่งผลากๆเลย ที่น่าชื่นชมในการต่อสู้ของเกมวันนี้นะครับนั่นคือรูดี้โกแบร์แม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายต่อหลายคนจะเห็นเลยนะครับว่ารูดี้โกแบร์เนี่ยเจอเก็บแต้มใต้แป้นเจออัดยัดห่วงใส่บ้างเจอคำรามใส่บ้างเจอวางใส่แต้มเรียกว่าหลายต่อหลายครั้งเลยครับเจอผู้เล่นของ LA Lakers เนี่ยทำแต้มใส่แต่เขาก็ยังคงต่อสู้ต่อไปนะครับแต่สิ่งที่แอดมินไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งครับว่าทำไมยูทาห์ jazz เนี่ยพวกเขาถึงไม่ยอมเปิดเกมบุกผ่านรูดี้โกแบร์บ้างครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ 4 เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าช่วง quarter ที่ 4 เนี่ย LA Lakers ไม่มีเซนเตอร์ธรรมชาตินะครับพวกเขาใช้ lebron james บ้างสลับกับสแตนลีย์จอห์นสันช่วยกันชนใส่รูดี้โกแบร์ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ย set play ดีๆนะครับแล้วก็ให้รูดี้โกแบร์เนี่ยเข้าไปปักใต้แป้นคอยหมุนเก็บแต้มยิงบ้างได้ลูกโทษได้ฟาวล์บ้างต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่ารูดี้โกแบร์เขาก็น่าจะทำได้และมันก็จะทำปัญหาให้กับ LA Lakers ค่อนข้างแน่แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ากว่าที่รูดี้โกแบร์จะมี field goal แรกของตัวเองเนี่ยนั่นก็ไปช่วงต้น quarter ที่ 2 แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยก็ต้องรอให้เพื่อนๆเนี่ยป้อนเข้ามานะครับแต่เพื่อนๆก็ไม่ค่อยป้อนเข้ามา กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเขามี field goal มีการทำแต้มเกมบุกของเขาเนี่ยแค่ 8 ครั้งเท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้ยูทาห์ jazz เนี่ยไปๆมากลายเป็นรองทั้งการ rebound เป็นรองทั้งการเล่นเกมสวนกลับเป็นรองทั้งการทำแต้มพื้นที่วงในนะครับ point in the paint ต่างๆเนี่ยวันนี้พวกเขาเป็นรอง LA Lakers อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ายูทาห์ jazz ในวันนี้เนี่ยที่ผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยอยู่กันครบเลยนะครับพวกเขาถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งในการเล่นเกมบุกนะครับแต่ใน quarter ที่ 4 มีแค่ 17 แต้มเท่านั้นสุดท้ายแพ้ทีม LA Lakers ทีมที่ไม่สามารถชนะทีมระดับ 50% ได้ร่วมเดือนนะครับเฉยเลย มันก็เลยสร้างความเซ็งให้กับแฟนๆยูทาห์ jazz ในวันนี้แบบเลี่ยงไม่ได้เลยครับสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาจะได้กลับบ้านแล้วก็รอรับการมาเยือนของ Houston Rockets เป็นเช้าวันพฤหัส 9 โมงจะต้องชนะสถานเดียวแล้วล่ะครับเพื่อลืมฝันร้ายในเกมวันนี้ครับหันไปดูในส่วนของ LA Lakers กันบ้างนะครับ การเล่นของพวกเขาในวันนี้เนี่ยราวกับว่าต้องการไถ่บาปนะครับหลังจากที่แพ้อย่างย่อยยับให้กับเดนเวอร์นักเก็ตกว่า 37 แต้ม เจอแมจิกจอห์นสันตำนานของทีมเนี่ยออกมาตำหนินะครับจน lebron james เนี่ยเขาต้องออกมาทวิตขอโทษนะครับแล้วก็บอกว่าจะทำให้ดีกว่านี้ให้จงได้ครับเพื่อแฟนๆของ LA Lakers เอง แล้วพอเปิดเกมมาเนี่ยตัวของ lebron james เองก็เหมือนทำตามคำพูดของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเขานำทัพ LA Lakers ต่อสู้กับยูทาห์ jazz แบบไม่น่าเชื่อเลย การยิงวงนอกก็ดีการเล่นเกมสวนกลับการเล่นเกมรับการ turnover ก็น้อยเหลือเกิน ตัวของ lebron james เนี่ยยังคงดูไหลลื่นนะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมบุกการยิง 3 คะแนนการยิงระยะกลางการข้ามเข้าไปทำแต้ม ทุกอย่างของ lebron james ยังคงทรงพลัง และก็ดูมีไฟในการเล่นอย่างต่อเนื่อง จบเกมวันนี้เนี่ยจัดไปถึง 25 แต้ม 7 rebound 7 assist สร้าง play กับเพื่อนต่อเนื่องเลยนะครับช่วย rebound ทำทุกอย่างให้กับทีม เรียกว่าเป็นหัวใจให้กับทีมเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับการทำระดับ 25 แต้มวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำระดับอย่างน้อย 25 แต้มเป็นเกมที่ 14 ติดต่อกันแล้วนะครับถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA สำหรับผู้เล่นที่มีอายุ 36 ปีขึ้นไป ไม่มีใครทำได้มาก่อนนอกจาก lebron james มีความสม่ำเสมอขนาดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับร้อนแรงเหลือเกิน เท่านั้นยังไม่พอนะครับในช่วง 14 เกมติดที่ผ่านมาที่เขาทำระดับอย่างน้อย 25 แต้มเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำในการทำแต้มให้กับ LA Lakers ทุกเกมเลยนะครับ 14 เกมติดต่อกัน ในประวัติศาสตร์ของ LA Lakers ช่วง 25 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมีแค่ชาคิลโอนิลนะครับแล้วก็โคบี้ไบรอันเท่านั้นที่สามารถทำระดับแบบ lebron james ได้ นี่คือความยอดเยี่ยม และในเกมวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ lebron james คนเดียวนะครับที่ลงมาแล้วสู้ด้วยพลังครับโอ้โหมีไฟในการเล่นเหลือเกินครับทั้งเกมรุกและเกมรับ เรียกว่าทุกคนเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างมาลีกมังไทเลนฮอตตันทักเกอร์ออสตินรีฟเดอะไวท์ฮาวเวิร์ดเทเวอร์ริซาเอเวอรี่แบรดลีย์เรียกว่าทุกคนเลยนะครับแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ2คนในวันนี้ครับนั่นคือ russell westbrook กับสแตนลีย์จอห์นสัน2คนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าสร้างความสุขให้กับแฟนๆอย่างไม่น่าเชื่อเลยเริ่มกันที่ russell westbrook ก่อนเกมการแข่งขันตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเนี่ยนะครับโอ้โหหน้าเนี่ยเคร่งขรึมแบบเครียดมากๆเลยผลงานของเขาไม่ค่อยดี ผลงานของ LA Lakers แย่ๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวของ russell westbrook จะเป็นคนโดนอัดหนักที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับฤดูกาลนี้ วันนี้เนี่ยภาพรวมทั้งหมดในการเล่นก็ไม่ได้ว่าโอ้โหร้อนแรงแล้วก็ดูดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่การเล่นของเขา2 play สำคัญสุดๆเลยนะครับในเกมวันนี้ที่ทำให้ไฟในการต่อสู้ของ LA Lakers เนี่ยไม่มีมอด เริ่มกันที่ play แรกครับจังหวะที่เขาหลุดเข้าไปยัดห่วงใส่รูดี้โกแบร์ครับโอ้โหพลังกระโดดเนี่ยเหลือๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยอ่ะแอดมินตูนี่ดูยังโอ้โหตกใจเลยแรงมากๆครับรูดี้โกแบร์นี่คือผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีคนล่าสุด พอยัดเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหคำรามใส่เลยครับแล้วก็มีการพูดอะไรนิดๆหน่อยๆโดนฟาวล์เทคนิคไป แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่านี่คือสร้างความสุขให้กับแฟนๆในสนามอย่างไม่น่าเชื่อ และสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็น play ช่วงท้ายเกมนะครับจังหวะที่ russell westbrook เขาลากเดี่ยวเข้าไป แล้วก็ลุยเข้าไปได้ฟาวล์ลงใส่รูดี้โกแบร์อีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ไม่พลาดโดนเทคนิคแล้วไปสะใจใส่หน้ามานั่งสำรองตัวเองแล้วก็แฟนๆของทีมในสนามครับกรรมการก็ไม่สามารถจะให้ฟาวล์เทคนิคอะไรได้โอ้โหเรียกว่าโอ้มีความสุขกันมากๆเลย ต้องยอมรับมากๆนะครับ2 play นี้ของ russell westbrook วันนี้มีค่าเหลือเกิน และสุดท้ายครับพระเอกตัวจริงในเกมวันนี้โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ 4 นั่นคือสแตนลีย์จอห์นสันครับโอ้โหผู้เล่นสัญญา 10 วันฉบับที่ 3เนี่ยนะครับหลายๆคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเซ็นสัญญา 10 วันได้ถึง 3 ฉบับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นแบบ hardship ครับทีมเนี่ยขาดผู้เล่นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดเรื่องนักกีฬาบาดเจ็บทาง NBA สามารถให้เขาเซ็นมาได้ อันนี้คือสัญญา 10 วันแบบปกติของ NBA แล้วนะครับเขากด 10 แต้มนะครับจาก 15 แต้มของตัวเองในช่วง quarter ที่ 4 เราเห็นการยิงในระยะลูกโทษนะครับรวมไปถึงการลุยเข้าไปทำแต้มครับเล่นตัวตัวกับรูดี้โกแบร์เนี่ยวันนี้โอ้โหมี footwork นะครับเล่นเรียกว่ารูดี้โกแบร์นี่งงเลย เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆบาสพอเห็นแวบแรกเนี่ยนึกถึง LA Clippers ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับที่เทอร์เรนซ์แมนเนี่ยเขาเล่นจัดการใส่รูดี้โกแบร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงวงนอกบ้างการข้ามเข้าไปทำแต้มดึงรูดี้โกแบร์ให้เสียจังหวะเรียกว่าทำได้ดีเหลือเกินนะครับ LA Lakers เนี่ยมากลยุทธ์เดียวกับ LA Clippers นะครับไม่มีเซนเตอร์ตัวธรรมชาติเลย ใช้ lebron james สลับกับสแตนลีย์จอห์นสันเนี่ยช่วยกันชนรูดี้โกแบร์ไปไปมามา rebound เกมบุกดีกว่ายูทาห์ jazz ด้วยซ้ำไปในช่วง quarter ที่ 4 และที่สำคัญครับ play ที่มีค่าเหลือเกินของสแตนลีย์จอห์นสันนั่นคือจังหวะที่ lebron james เนี่ยเขายิง 3 คะแนนแล้วพลาดสแตนลีย์จอห์นสันเนี่ยบินมาจากไหนไม่รู้ครับ rebound เกมบุกได้เฉยเลย เกือบจะออกโอ้ยจะออกไม่ออกส่งให้ lebron james แล้วก็กลับมา lebron james ส่งกลับมาให้ตรงกลางครับตัวเขาเนี่ยเสียหลักนะครับแล้วก็ดีดต่อไปให้กับเอเวอรี่แบรดลีย์เอเวอรี่แบรดลีย์ก็จัดให้ยิง 3 คะแนนลูกนั้นลงไปครับโอ้โหหายใจโล่งคอเลยครับนำไป 6 แต้ม สุดท้ายประคองตัวเอาชนะยูทาห์ jazz ไปได้แบบประทับใจแฟนๆในสนามอย่างมากเลยครับในเกมวันนี้เนี่ยนะครับตัวของแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น 5 ตัวแรกนะครับเป็นครั้งที่ 22 จาก 44 เกมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ของ Lakers เรียกว่าเล่นเกมนึงปรับเปลี่ยนอีกเกมนึงตลอดเวลาเลยนะครับไม่มีทางเลือกจริงครับเพราะว่า LA Lakers ในฤดูกาลนี้เนี่ยผู้เล่นไม่ครบถ้วนนะครับเจออาการบาดเจ็บเจอปัญหาเรื่องโควิดนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยและในเกมวันนี้ก็ไม่มีคาเมโลแอนโทนีด้วยนะครับเนื่องจากเขามีอาการบาดเจ็บที่หลังยังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันหลายต่อหลายคนถามเข้ามาครับเกี่ยวกับเคนดริกนันหายไปไหนเลยยังไม่กลับมาลงสนามทำการแข่งขันสักทีเลยต้องบอกแบบนี้นะครับว่าล่าสุดเนี่ยทางทีมได้เปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าเขาพยายามให้ตัวของเคนดริกนันเนี่ยมีการซ้อมมากขึ้นพอให้ซ้อมหนักมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเข่าที่เดิมครับเข่าขวาของเขายังคงมีปัญหายังคงมีอาการเจ็บก็คงต้องเบรกกันต่อไปและก็ยังไม่รู้นะครับว่าเคนดริกนันเนี่ยจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ดีไม่ดีในจุดนี้เนี่ยอาจจะกระทบการเทรดก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสัญญาของเคนดริกนันกับไทเรนฮอตตันทักเกอร์เนี่ยอย่างที่บอกว่า2คนนี้เนี่ยสามารถยำรวมกันแล้วก็พ่วงกับผู้เล่นไปหาผู้เล่นดีๆเข้ามาเสริมทีมได้ตอนนี้ถ้าเกิดบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าทีมไหนเขาจะต้องการหรือเปล่าเราต้องมาติดตามชมกันอีกทีอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วครับ russell westbrook จะอยู่ต่อหรือเปล่าจะมีการเทรดหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆเนี่ยมีความสุขแน่นอนเพราะว่าพวกเขาสามารถเอาชนะทีมอันดับ4ของฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ทีมอันดับ4ของลีกในฤดูกาลตอนนี้ได้สำหรับเกมหน้านะครับเป็นเช้าวันพฤหัส 10:00 นรอรับการมาเยือนของ Indiana Pacers มาดูกันซิว่า LA Lakers จะชนะต่อเนื่องได้หรือเปล่าห้ามพลาดครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Boston Celtics กลับมาเอาชนะ New Orleans Pelicans 104-92 ทั้งๆที่ครึ่งแรกตามกว่า 18 แต้ม Charlotte Hornets ได้เกมแห่งชีวิตของ Miles Bridges เอาชนะ New York Knicks 97-87 Washington Wizards เอาชนะ Philadelphia 76ers ไปได้อย่างยอดเยี่ยม 117-98 Memphis Grizzlies ยังคงร้อนแรงเอาชนะ Chicago Bulls 119-106 Memphis ชนะเกมที่ 12 จาก 13 เกมหลังสุดค่ะ ส่วน Chicago Bulls ก็แพ้ 4 เกมติด LA Clippers ได้นิโคลัสปทุมร้อนแรงเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ไปได้ 139-133 Atlanta Hawks สู้ตายค่ะกลับมาเอาชนะ Milwaukee Bucks ไปได้ 121-114 ชนะในบ้านได้สักทีนะคะสำหรับ Hawks Portland Trail Blazers เอาชนะ Orlando Magic ไปได้ 98-88 เกมการกลับมาของ CJ McCollum นะคะเนี่ย Miami Heat เอาชนะ Toronto Raptors ไปได้ 104-99 Jimmy Butler จัด Triple Double ไปเลยค่ะ Dallas Mavericks รักษาเกมในบ้านยื้อเอาชนะ OKC Thunder ไปได้ 104-102 ลูกาดอนชิกจัด Triple Double ปิดท้ายกันที่ Phoenix Suns เอาชนะ San Antonio Spurs แบบสบายๆ 121-107 เดวินบูเกอร์จัดไป 48 แต้ม เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะสะใจ play ไหนกันบ้างคะสำหรับตูนเนี่ยสะใจ play ที่ russell westbrook เนี่ยยัดหัวใส่รูดี้โกแบร์มากเลยค่ะเพื่อนๆคิดอย่างไรคะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเรานะคะที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะท้ายสุดนี้ค่ะไม่พลาดข้อมูลหลังเกมสนุกๆเต็มไปด้วยสถิติแบบนี้อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ